ผมถามทุกคนก่อนเลยคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเป็นชิ้นเป็นอันเลยถ้าคุณอยากให้คนเข้าถึง PVP ได้มากขึ้นนะคุณทำให้มันมีโหมด PVP ให้เลือกเยอะๆสิคุณ ผ่านไปไม่ได้หรอกนะ ถ้ายังไม่มีปาร์ตี้5คน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปตัดจากไลฟ์ 54 เป็นประเด็นที่ 3 แล้วนะครับ ถ้าอยากดูประเด็นที่แล้วแล้วมาเนี่ยมีออกมาก่อนหน้านี้อีก 2 คลิปสามารถไปย้อนดูได้เนาะหรือว่าถ้าคุณอยากจะดูเต็มๆแบบไม่ตัดเลยนะครับ สามารถดูในย้อนหลังไลฟ์ 54 ได้ อันนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเต็มๆเลยนะครับผมไม่ได้ตัดเลย ก่อนจะไปเริ่มกันผมอยากจะพูดย้ำเตือนอีกสักครั้งหนึ่งว่าคลิปตัดจากไลฟ์เนี่ยมีคำหยาบค่อนข้างมากนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาต่อกันที่คอมเมนต์คนเกาหลีดีกว่านะครับไม่จบง่ายๆคอมเมนต์ต่อมาคืองานเลี้ยงจบลงด้วยการ reboot และสิ่งอื่นๆมากมายฉันจะจัดงานศพฉลองให้นะเขาน่าจะคาดหวังว่ามีเรื่องเดียวที่เขาจะพูดในงานเลี้ยงคาเฟออนนี้ก็คือเรื่อง reboot คงแค่นั้นจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องแจกโค้ดน่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะคอมเมนต์ต่อมาคืออย่าจัดงานนี้ให้ฉันขำเล่นเลยฟังสองคำสั้นๆนะไหนล่ะภูเขาหิมะ <laughs> ไหนล่ะภูเขาหิมะผมจะมามีมาอย่างที่บอกอะใช่ไหมว่ามีพื้นหิมะแล้วแต่ว่าคือเมืองไม่มีไง วิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มาถูกปะล่ะ ผ่านมากี่ปีแล้วที่คุณจัดงานพวกนี้แต่คุณไม่เคยทำตามที่บอกไว้ในงานได้เลยโดยเฉพาะ Q&A คุณบอกคุณจะทำแต่ก็เปล่า อันนี้มันก็โยงกับไอ้คอมเมนต์ด้านบนช่วงแรกที่เราพูดไปว่าเรื่อง Q&A ถ้าคุณอยากจัดคุณก็อย่าจัด main event เยอะจนเกินไปสิคุณก็จัดให้ Q&A มันมีเวลานานๆหน่อยสิ ไม่ก็จัด Q&A เป็น main event ไปเลยสิถ้ามึงอยากจะฟังเสียงผู้เล่นจริงๆอ่ะถูกไหมส่วนไอ้เรื่องการบอกว่าจัดงานพวกนี้มากี่ครั้งแล้วไม่เคยทำตามที่บอกไว้ในงานได้เลยเนี่ยอันนี้ผมว่าชัดเจนพอสมควรมันก็เรื่องเดิมอ่ะก็มาดีเน่ tier 10อ่ะหรือว่า map หิมะเมื่อไหร่มา Far East อ่ะเมื่อไหร่มาหรือว่าอะไรอ่ะคอนเทนต์มหาสมุทรเมื่อไหร่มา PVP 10 v 10 เมื่อไหร่มาหรือว่า PVP 3 v 3 เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ Arena PVP มาจัด rank PVP อะไรเงี้ยเมื่อไหร่มา ทำไมมันเยอะจังวะ <laughs> มันนับได้เยอะมากกันแล้วเนี่ยก็เข้าใจว่า rework มึงจะทำก่อนคือก็เข้าใจนะแต่หมายถึงว่าตอนคุณมาประกาศคุณไม่จัด priority มาก่อนเลยเหรอ คุณนึกออกปะคือเวลาเราจะจัดงานสักงานหนึ่งครับสมมุติว่าผมเป็น PA แล้วผมจะมาอัปเดตงานเลี้ยงคาเฟออนนะผมบอกทุกคนเลยว่าพวกเราจะมาเปิดเผย roadmap คอนเทนต์ของพวกเราว่าเราตั้งใจจะวางแผนไว้อย่างนี้นะเราจะลงคอนเทนต์นี้วันนี้วันนี้คุณเตรียมตัวรอได้เลยเดี๋ยวผมเอาคอนเทนต์มาฟาดหน้าคุณเสิร์ฟให้ถึงมือ สิ่งที่ PA ทำก็คือก็มาโมไว้ก่อน โม้เสร็จปุ๊บถึงเวลาจริงก็โทษทีครับพอดีมีการต้องเปลี่ยนลำดับความสำคัญนิดหน่อยนะครับเราจะต้องเอางานนั้นขึ้นมาทำแทนงานนี้ก่อนไองานที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่ได้พูดแล้วกันนะครับถือว่าล้มเลิกไปเพราะว่าเราทำงานนี้ก่อนไงครับก็กูบอกอยู่นี่ไงว่ากูจะทำงานนี้ก่อนคือหมายถึงว่ามึงนึกออกปะคือเหมือนคุณไม่ได้วางแผนมาแต่แรกหรอว่าจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรมันควรจะมาก่อนมาหลังอะ หรือยังไงอะไม่เข้าใจอะ คือมันไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะไอเรื่องการเลื่อน rework ขึ้นมาทำก่อนแล้วก็เรื่องการเลื่อน war node war ปราสาทขึ้นมาทำก่อนถามว่าดีไหมคือดีนะครับแต่มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อไปว่าเฮ้ยทำไมต้องเลื่อนวะถูกไหมทำไมต้องเลื่อนวะหรือว่าคุณคือตอนแรกคุณมองว่าไอ้คอนเทนต์พวกนี้คือค่อยทำทีหลังก็ได้หรอตอนแรกคุณมองว่าคอนเทนต์พวกนี้มันไม่สำคัญหรอคุณถึงเอามันไปไว้หลังๆอะนึกออกปะอันนี้มันคืออีกด้านหนึ่งของสิ่งที่เขาทำว่าแปลว่าตอนแรกคุณวางแผนว่าจะทำหลังๆเนี่ยคือคุณมองว่ามันไม่สำคัญหรือเปล่าคุณมองว่ามันไม่สำคัญเท่ากับคอนเทนต์ที่แบบคุณจะลงก่อนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย นึกออกใช่ไหมซึ่งแบบนั่นแย่เข้าไปใหญ่ <laughs> นั่นยิ่งทำให้สถานการณ์แย่เข้าไปใหญ่ทำให้แบบ เดี๋ยว คือแค่ลำดับความสำคัญมึงก็จัดแปลกๆแล้วอะ <laughs> มันงงอะ ก็เหมือนปรับราคาขยะบาเลนเซียบอกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเพิ่งมาปรับโหนี่เขาบอกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเลยเหรอฮะ ผมไม่เคยตามในช่วงก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกว่าเลิกไป โอ้โหเหี้ยถ้าอย่างนั้นก็เดือดจริงนะแบบว่าบอกไว้นานแล้วเพิ่งมาทำ 2-3 ปีเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ยังดีกว่าลุงข้างบ้านแล้วนะคุณรู้เปล่าเรื่องที่เขาหาเสียงไว้อะบางเรื่องยังไม่ทำเลยผ่านมากี่ปีแล้วอะ ถึงจะ 2-3 ปีแต่ยังทำก็โอเคนะอย่างน้อยนายยังทำตามที่นายเคยพูดไว้แต่ว่าลุงข้างบ้านกูเนี่ยผ่านมากี่ปีแล้วล่ะ <laughs> นานกว่า 2-3 ปีแน่นอนแต่ว่ายังไม่ทำ สารภาพมาซะ PA ว่าแกน่ะก็แค่เอา reboot มาเป็นข้ออ้างคืออย่างน้อยอ่ะมันก็ยังดีนะที่เขาเห็นความสำคัญว่าเขาต้องทำ reboot ก่อนเพราะว่าอาชีพเก่าๆแม่งไม่ไหวแล้วจริง <laughs> เพราะอาชีพเก่าๆหลายอาชีพมันไม่ไหวแล้วจริงๆเว้ยมันต้องการการ reboot เพื่อให้ฟาร์มที่ใหม่ๆไหวอ่ะเท่ากับอาชีพใหม่ๆคืองานเผามันก็เรื่องนึงอ่ะแต่อย่างน้อยคือเขายังเห็นความสำคัญนะว่าต้องเอามาทำก่อนเพราะว่าคนแม่งจะเลิกเล่นกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
มันผิดที่โดเกะวีครับ มันผิดที่โดเกะวีครับ ไอเกมน่ารักน่ารัก
ผิดที่โดเกวี
หน้าตาน่าเล่นเกมนั้นน่ะแหละครับทำให้ Blackdesert เป็นอย่างนี้
<laughs>
มึงเอาทีมงานไปทำ Gibson มึงทำ Gibson ออกมาโคตรดี มึงทำโดเกวีออกมาโคตรดี แต่ Blackdesert กูถูก freeze มา2 ปีตั้งแต่มึงประกาศ3เกมใหม่แล้วไอ้เหี้ย
ตรงนี้เนี่ยดึงประเด็นออกมาประเด็นหนึ่งเลย ถามว่าปัญหาเนี่ยปัญหาที่ว่าพอประกาศเกมใหม่ออกมา 3 เกมว่าเราจะทำ Crimson Desert เราจะทำ Plan 8 เราจะทำ Dokkaebi แล้วปรากฏว่า Black Desert ก็เหมือนโดน freeze ไปใช่ไหมครับ ไม่มีการอัพ patch ใหญ่ ไม่มีการแบบมาคุยฟังเสียงผู้เล่นอะไรขนาดนั้นแล้ว เท่ากับเมื่อก่อน เราจะโทษใครได้วะ เราต้องแบบย้อนนึกไปถึงสาเหตุแบบไกลๆหน่อยนึกออกไหมคือเราแค่จะบอกว่าเฮ้ยก็มึงอะไปวางแผนว่าจะทำเกมใหม่ เกมกูเลยตายเลยเนี่ยก็โทษเกมใหม่ดีวะ อย่างนั้นมันก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่ว่าทีมงาน PA อ่ะเขาจะวางแผนแบ่งทรัพยากรยังไงถูกปะคุณลองนึกภาพนะ ถ้าเขามีเงินมากพอนะครับ แล้วเขาประกาศทำ3เกมใหม่ แล้วสิ่งที่เขาทำคือการจ้าง Developer สำหรับ 3 เกมนั้นมาเพิ่มโดยเฉพาะทีมงานของ Black Desert ยังอยู่จำนวนเท่าเดิม คนเหมือนเดิม ไม่ลดลงเลยทำ Black Desert เต็มที่เหมือนเดิม โดยที่เกม 3 เกมใหม่ เขาแค่ไปจ้างคนเพิ่มเป็นทีมใหม่มาเลย คุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนไปไหม คือที่แน่ๆเราเห็นได้เลยว่าการจัดสรรทรัพยากรมันเปลี่ยนไปแล้วถูกป่ะ การจัดสรรทรัพยากรเปลี่ยนไปแล้ว แปลว่า Black Desert อ่ะจากที่ไอ้ช่วงนั้นอ่ะที่มันโดน freeze อะครับ ถ้าคนทีมงานยังอยู่เท่าเดิม คนเดิมๆยังอยู่ยังคุม Black Desert อยู่ ตั้งใจทำเกมเดิมต่อไป ในขณะที่เกมใหม่มึงก็มีคนทำเฉพาะไปเลย โดยที่เป็นทีมใหม่ไม่เกี่ยวกับ Black Desert แล้วเนี่ย แปลว่า Black Desert อ่ะมันก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆไง มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น มันก็จะไม่โดน freeze คอนเทนต์ใหม่มันก็จะมาเรื่อยๆ ถูกปะถ้าเขาจัดสรรทรัพยากรในทำนองนั้น แต่ปัญหาก็คือ การจะจัดสรรทรัพยากรแบบนั้นได้ มันคือต้องรวยมากๆ ปัญหาแรกคือเงินเลยแหละ <laughs> คุณจะไปเอาเงินจากไหนมาเยอะขนาดที่ว่าต้องจ้างคนมาเพิ่ม 3 ทีมนะครับ 3 ทีม เพื่อทำทั้ง 3 เกมใหม่ที่คุณประกาศมา จะต้องจ้างคนเพิ่มสักกี่คน ต้องมีความชำนาญมากไหม ต้องโอ้โหไอ้เหี้ยคือขั้นตอนมันจะมหาศาลแล้วมันต้องใช้เงินมากๆ แล้ว PA มันไม่ใช่ถามว่ามันใหญ่ไหมอ่ะผมก็ตอบนะว่ามันใหญ่ แต่มันใหญ่ขนาดนั้นไหม ใหญ่ขนาดที่จะทำแบบนั้นได้เลยไหม แบบดีดนิ้วสั่งทำได้เลย ผมก็ตอบเลยว่ามันทำไม่ได้ <laughs> ผมก็ตอบเลยว่ามันไม่ใหญ่พอจะทำแบบนั้นได้ หรือเขาอาจจะมาแค่มองว่าทำอย่างนั้นไปไม่คุ้มกับทรัพยากรที่มีอยู่ในปัจจุบันเขาอาจจะมองว่าการที่เราทิ้งคนทีมงานเดิมไว้ที่ Black Desert อะแล้ว Black Desert เกมก็เปิดมาตั้งนานแล้วว่ามันจะทำเงินได้สักเท่าไหร่วะ มึงก็โยกย้ายไปบางส่วนดิวะBlack Desert ก็ไม่ต้องเยอะหรอก Black Desert ก็เหลือคนแบบแก้บั๊กเหลือคนแบบ run กิจกรรมนิดๆหน่อยๆก็พอมั้ง <laughs> เหลือคนแบบเฮ้ยปรับแก้โค้ดบางบรรทัดก็พอมั้งไม่ต้องแบบคอนเทนต์ใหม่อะไรไม่ต้องมีหรอก ก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เราก็ไม่รู้นะถ้าเราดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็คือ Black Desert เหมือนถูก freeze ไปหลังจากที่เกม3เกมนั้นถูกประกาศมา มันก็แทบจะชัวร์แล้วอ่ะมันก็แทบจะตีความได้เลย ว่าแปลว่าเขาต้องเอาทรัพยากร ไอ้ทีมงานของ Black Desert เนี่ยแม่งโยกย้ายบางส่วนแม่งไปทำเกมอื่นชัวร์ป้าบจะเกมเหี้ยอะไรก็ตามจะ Black Desert Mobile จะแบบ นั่นอะ Crimson Desert จะ Dokkaebi จะ Plan 8อะ จะเกมอะไรก็ช่างอะแต่คือมึงโยกย้ายคนไปแน่ๆอย่างนึงอะแล้วพอโยกย้ายคนแบบนั้นอะคนคือด้วยทรัพยากรที่มันมีอยู่มันไม่สามารถเว้ยคนนึงไม่สามารถทำทุกอย่างได้คุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย มันจำนวนคนยิ่งเยอะคอนเทนต์มันก็ยิ่งออกมาได้เร็วถูกปะล่ะ แล้วพอคนน้อยลงมันก็เหมือน <laughs> เผลอๆโดนตัดงบด้วยอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมพูดแบบมั่วๆนะเผลอๆอ่ะแผนก Blackdesert แผนกคนที่ทำ Blackdesert แม่งโดนตัดงบด้วยแบบว่า เงินที่ได้ในแผนกนี้น้อยลงเพราะว่าต้องไปแบ่งให้แผนกอื่นบ้างอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้นะเว้ยอันนี้เราก็ไม่รู้เลยคือถ้าอย่างนั้นก็จะเป็นแบบโดนทั้งตัดงบโดนทั้งตัดคนโอ้โหไอ้เหี้ยคือคนดูต่อแม่งเครียดเลยนะแบบโอ้โห เกมมึงฟอร์มยักษ์แล้วมึงเคยให้ทีมกูแบบคนอย่างเยอะ แล้วตอนนี้มึงแบ่งคนเอาคนจากทีมกูไปไม่รู้กี่คนอ่ะเอาไปทำเกมอื่นซะงั้นแล้วโหงบกูก็โดนตัดไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำไงอ่ะมันคืออย่างนั้นอ่ะสภาพมันกลายเป็นแบบนั้นผลลัพธ์มันก็ตามที่เราเห็นนะครับก็คือคอนเทนต์ใหญ่ๆก็ไม่มาสัญญาอะไรไว้ก็ทำไม่ได้ทำไม่ทันหรือว่าทำออกมาทันแต่ว่าออกมาเผาๆอย่างไอ้ rework reboot เนี่ย ก็ออกมาแบบทันนะแต่ว่าเผา <laughs> ซึ่งแบบมันก็ไม่เหมาะสมปะผู้เล่นที่มาเล่นอ่ะเขาไม่ได้ต้องการแบบนี้ปะวะเขามาเล่นเพราะว่าในอดีตคุณเคยทำให้เกมนี้มันอัปเดตมีอัปเดตเรื่อยๆเฮ้ยมี map เมเดียว่ะเฮ้ยมีแบบบาเลนเซียว่ะเฮ้ยมีคามาซิเวียเฮ้ยมีโอดาเซียเฮ้ยมีบีกันไอ้เหี้ยโอ้โหมี map ใหม่มาเรื่อยๆมีคอนเทนต์ใหม่มาเรื่อยๆจุดฟาร์มใหม่มาตลอดเลยว่ะเกม Black Desert ไอ้เหี้ยเกมนี้เกมดี <laughs> ในตอนนั้นแล้วพอมาตอนนี้เป็นไงยังค้างอยู่โอดาเซียอยู่เลย <laughs> map ยังค้างอยู่โอดาเซียอยู่เลยโอริลิทราอยู่เลยไหน map หิมะสัญญาไว้ไหน map Far East สัญญาไว้ <laughs> ไม่มีเลย ถ้าพูดกันตามตรงก็คือมันไม่แฟร์สิ่งที่ Pearl Abyss ทำอะเรื่องการจัดสรรทรัพยากรนะครับประกาศ3เกมใหม่มาแล้วก็อยู่ดีๆก็ตัดคน Black Desert หรือว่าตัดงบ Black Desert แล้วก็เอาไปทำเกมอื่นซะงั้นเนี่ย พูดตรงๆเลยว่าไม่แฟร์ไม่แฟร์กับผู้เล่น Black Desert เดิมนะแต่ถามว่าเราทำอะไรได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้วะ <laughs> มันก็ทำได้แค่เลิกเล่นนะครับมันทำได้แค่แบบออกมาด่า PA ว่าเฮ้ยมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเกมก็ยังมีคนเล่นทำไมมึงทิ้งหรือว่าทำไมมึงตัดงบวะ มันก็คงได้แค่ด่า หรือว่าถ้าคุณไม่ไหวแล้วก็คงได้แค่เลิกเล่นมันก็คงทำอะไรมากกว่านี้ได้ยากอะครับเป็นเรื่องเศร้านะอันนี้เป็นเรื่องเศร้า เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีการประกาศก่อนด้วยไงคุณนึกออกใช่ไหมคือตอนเขาประกาศ3เกมใหม่ Crimson Desert Pan 8 Dokkaebi เนี่ยเขาไม่เคยประกาศว่าเขาจะโยกคนจาก Black Desert จากทีมงาน Black Desert ไปทำเกมพวกนั้นเท่าไหร่ เขาจะโยกงบที่เคยให้ Black Desert ไปให้เกม3เกมนั้นเท่าไหร่คืออย่างน้อยอ่ะถ้าเขาประกาศให้ผู้เล่นทั่วไปได้รับทราบมันยังดูจริงใจกว่านี้นะเว้ยกูพูดตรงๆเลยนะคือมันก็เหี้ยนะเว้ยสิ่งที่ทำมันเหี้ยนะเว้ยแต่ว่าอย่างน้อยถ้าคุณ ถ้าคุณจริงใจกล้ายอมรับว่ามึงทำเหี้ยหรือว่ามึงจะทำอย่างนั้นน่ะมันก็ยังดูแบบโอเคโอเคกูรับรู้แล้วว่ามึงจะทำงั้นเขาจะได้ตัดสินใจได้เลยนึกออกปะคนที่เล่นน่ะจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าณจุดนั้นน่ะเขาจะยังเล่นต่อไหมถ้าเขาไม่ไหวเขาจะได้เลิกเลยเขาจะได้ไม่ต้องดันทุลังแล้วแบบหวังว่าเกมมันจะกลับมาดีสักวันหนึ่งไอ้เหี้ย ในขณะที่แบบสิ่งที่ PA ทำจริงๆคืออะไรสิ่งที่ PA ทำจริงๆคือปล่อยเคว้ง มึงเล่น Blackdesert หรอ อ๋อเล่นไปสิเล่นไปสิเฮ้ยเกมเรา ดีเกมเราดีเนี่ยเห็นป่ะโปรโมทในเฟซโอ้โหโปรโมททุกวันโปรโมทแบบสปอนเซอร์หนักๆค่า ad กูยิงรัวๆเกมกูดีมากเล่นไปเล่นไปเลยเล่นไปเลยเต็มที่เต็มที่แต่ในระหว่างที่มึงเล่นเบื้องหลังคือแม่งทำ3เกมอยู่ไอ้เหี้ยคือมึงเอาคนจาก Blackdesert อะเอาคนที่เคยทำ Blackdesert อะไปเล่นไปทำ3เกมนั้นหรือเปล่าบอกมาดิไอ้เหี้ย <laughs> กล้าสื่อสารกับผู้เล่นตรงๆวะมึงจริงใจกับผู้บริโภคไหมอะแค่นั้นเลยเว้ยจริงใจปะถ้าจริงใจก็บอกมาเลยดิ <laughs> ทำไมต้องแบบทำตัวแบบ ลับๆล่อๆแบบว่าทำอะไรก็ทำเงียบๆไม่บอกอะหรือว่าคุณแค่คิดว่าผู้เล่นไม่มีส่วนได้เสียกับเรื่องที่คุณตัดสินใจหรอซึ่งแม่งโคตรผิดอะผู้เล่นนี่คือแม่งได้รับผลเต็มๆปะวะเพราะว่าการที่คุณโยกคนจาก Blackdesert ไปทำเกมอื่นแปลว่า Blackdesert มันก็ได้อัปเดตน้อยลงอัปเดตก็มาช้าลง อะไรก็ช้าลงถูกปะล่ะเพราะว่าทรัพยากรหายไปจากที่เคยดีมาก่อนมันก็น้อยลงจากที่เคยมีมันก็น้อย มันหายไปมันก็มีผลอยู่แล้วอ่ะผู้เล่นมันจะไม่มีผลได้ไงแล้วมึงไม่บอกเหี้ยอะไรเลยแบบว่ากูเป็น stakeholder นะเว้ยในการทำธุรกิจอ่ะไม่ว่าจะธุรกิจอะไรทางออกที่ดีอ่ะมันควรจะเป็นทางออกที่มึงเอา stakeholder ทุกคนมาคุยกัน หาทางออกที่มัน ทุกคนรับได้คือโอเคแหละอย่างน้อยก็คือถ้ามึงไม่อยากทำงั้นนะก็คือมึงตัดสินใจไปแล้วว่ามึงจะทำแบบนี้อย่างน้อยอ่ะถ้ามึงตัดสินใจแล้วว่ามึงจะทำแบบนั้น มึงช่วยแจ้งให้ผู้เล่นทั่วไปได้รับทราบทั่วกันได้ไหม คือกูไม่รู้หรอกว่ามึงอาจจะประกาศในหมายเหตุประกอบงบอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะต้องประกาศนะในหมายเหตุประกอบงบน่าจะต้องมีแต่ประเด็นคืออะไรครับประเด็นคือหมายเหตุประกอบงบมีแต่ภาษาเกาหลีไหมไอ้เหี้ยแล้วคนที่เล่นเกมมึงมีทั่วโลก มีกี่เซิร์ฟมึงนับไปดิแล้วมึงมีแต่ภาษาเกาหลีให้เขาอ่านเหรอหาอ่านที่ไหนยังหาไม่ได้เลยกูหาเนี่ยกูหาไม่เจอไอ้เหี้ยใครหาเจอก็มาบอกด้วยแต่คือกูหาไม่เจอแล้วแบบยังไงอ่ะแล้วคือกูจะรู้จากไหนอ่ะไม่มีทางรู้อ่ะยกเว้นว่ากูเล่นไปเรื่อยๆแล้วกูเห็นว่าเฮ้ย Black Desert แม่งเหมือนไม่ค่อยมีอัปเดตว่ะ มันแปลว่าหลังบ้านต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยว่ะถูกปะคือกลายเป็นว่า PA แบบปล่อยจางปล่อยให้คนเล่น Black Desert แม่งเคว้งไปแล้วแบบมึงรู้กันเองนะไอ้ที่กูไม่มีอัปเดตเนี่ยมึงก็รู้กันเองแล้วกันว่าพอดีว่ากูโยกย้ายคนบางส่วนไปทำเกมอื่นอะโทษที แต่กูไม่ประกาศนะ <laughs> แต่กูไม่ประกาศนะถือว่าเป็นเรื่องที่พวกมึงต้องรู้กันเองนะ โอเคปะ <laughs> อย่างนี้เหรอไอ้เหี้ยแม่งโคตรไม่จริงใจเลยไอ้สัตว์คือมันดูเป็น corporate ที่ไม่จริงใจกับผู้บริโภคของตนนึกออกปะหรือไม่ก็ต้องเป็น corporate ที่มองว่าผู้บริโภคไม่ใช่ stakeholder จากการตัดสินใจนี้ ทั้งที่แม่งเกี่ยวสัสๆเลยคือมึงจะบอกไม่เกี่ยวได้ไง กูงงอะ หรือมึงแค่อยากรักษาภาพลักษณ์วะ ถ้ามองแค่นั้นมันก็ value ก็ยิ่งตกถูกปะ มันไม่ใช่อ่ะ honesty is the best policy อ่ะไอ้เหี้ยคือแบบมึงทำธุรกิจนะเว้ยแล้วมึงทำธุรกิจกับคนทั่วโลกด้วยนะเว้ย NAEU เกาหลี ญี่ปุ่น รัสเซีย จีนไม่รู้มีป่ะไทยเซิร์ฟซี MENA ตะวันออกกลางถูกไหม ตุรกี ไอ้เหี้ยทั่วโลกนะเว้ย ถ้าเขาบอกแล้วคนเลิกเลยผมก็คิดว่าเขาคงไม่บอกปล่อยให้คนตายใจแล้วยื้อไปเรื่อยๆน่าจะเป็นผลดีกว่า นั่นแหละมันสื่อถึงอะไรอะประโยคเนี้ยที่คุณพิมพ์มาว่าถ้าเขาคิดแบบเนี้ยมันสื่อถึงอะไรรู้ไหม ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามันสื่อถึงความต้องการกอบโกยให้มากที่สุด ก่อนที่จะทิ้งให้แม่งตายหาไป มันคืออย่างนั้นเลยนะแปลว่า vision ของผู้บริหารระดับสูงของ PA คือมองแค่ว่าไอ้เกมเหี้ยนี่ก็เป็นแค่ product โง่ๆที่แบบเดี๋ยวกูก็ปล่อยทิ้งก็ได้แค่กอบโกยให้มากที่สุดก็พอแค่นี้เหรอ <laughs> คือจะมองกันก็ได้แต่ว่าคุณโอเคไหมล่ะ ผมถามคุณในฐานะที่เป็นผู้เล่นอ่ะ คุณโอเคไหมล่ะถ้าเขาจะมองแค่นั้นอ่ะถ้าผู้บริหารระดับสูงของ PA จะมองแค่ไอ้เหี้ยก็เกม Blackdesert ก็แค่สินค้าที่กูทำออกมาเดี๋ยวผ่านไปสักแบบ10 ปีก็โยนทิ้ง มึงก็ระหว่างนี้ก็ยื้อๆไปหน่อยแล้วกันก็แบ่งคนไปทำเกมอื่นบ้าง ไม่ต้องไปลงทุนเหี้ยอะไรกับมันแล้ว Blackdesert อะทิ้งไปคุณโอเคไหมล่ะ ในฐานะผู้เล่นอะคุณโอเคไหมล่ะ คือมันก็เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจการตัดสินใจหนึ่งแต่ก็สื่อถึง vision วิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะว่า ไม่รู้ คือไม่กะ sustain ใช่ไหมไม่กะว่าเกมนี้จะแบบทำรายได้ให้มึงไปแบบ 10-20 ปีใช่ไหมขอแค่10 ปีก็ทิ้งแม่งเลยอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่ายังไงคือมันทำให้เกิดคำถามตามมาถ้าผู้บริหารมองอย่างนี้จริงๆนึกออกปะคุณว่าเมื่อก่อนเขาจริงใจไหมผมก็เล่นผมเพิ่งมาเล่นผมก็ไม่รู้ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยความจริงใจผมก็ไม่มั่นใจครับแต่ว่าอย่างน้อยคือ PA เขาอัปเดตเกมเรื่อยๆไงคือตอนแรกมันยังไม่มีคำถามเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่า PA อัปเดตเกมเรื่อยๆมีแบบใหม่มีคอนเทนต์ใหม่มาตลอดเวลาในช่วงแรกมันเพิ่งมาเป็นช่วงหลังที่แบบประกาศไอ้3เกมนั่นแหละแล้วก็ผ่านไปก็มีช่วงที่ BDO เหมือนโดน freeze เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟัง ก็คือเพิ่งมาเป็นช่วงนี้ครับ BDO เป็นไงสถานการณ์ทุกวันนี้คนเล่นก็ยังเล่นอยู่นะมันก็ยังเป็นเกมที่อยู่ต่อไปได้นะถ้าพูดในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือทีมงานก็กลับมาทำแล้วอย่างน้อยคุณเจกลับมาคุมทีมแล้วแล้วคนก็น่าจะมาเพิ่มผมเข้าใจว่าเขาน่าจะให้คนมาทำเพิ่มด้วยเพราะว่าเอาตรงๆเลยนะถ้ามันไม่ให้มาทำนะไอ้เหี้ยกูว่าเกมนี้แม่งตายห่าแบบไม่มีอัปเดตเหี้ยอะไรเลยแบบนั้นนะแต่ช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างมีแผนการที่ดูชัดเจนบ้างมีการปรับ Global Lab ไอ้ Rework Reboot ทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูดีขึ้นนะครับต่อจากนี้ไปคงไม่เล่นเกมของ PA แล้วล่ะอันนี้ก็ตามสบายเลยครับเอาจริงมันก็สื่อถึงความไม่จริงใจของผู้พัฒนา อาจจะไม่ใช่ของผู้พัฒนาอาจจะเป็นของผู้บริหาร การหวงผลประโยชน์ส่วนตนไว้ก่อน มันเป็น basic อยู่แล้วโอเค ผมยอมรับก่อน มันก็เป็น basic ของมนุษย์ครับ ที่จะต้องรักษาผลประโยชน์ส่วนตนไว้ก่อนถูกไหมบริษัทก็ต้องอยากได้กำไรให้มากที่สุดไว้ก่อน เท่าที่จะทำได้ แต่ถามว่าบริษัทอ่ะมันจะแบบถ้ามึงไม่ได้กำไรก้อนนี้แล้วมันจะล้มละลายพรุ่งนี้เลยเหรอคำตอบคือไม่ใช่อยู่แล้วถูกไหมล่ะ แล้วถ้างั้นอ่ะคุณไม่มองในระยะยาวมากกว่านี้หน่อยเหรอ คือถ้าคุณมองแค่ว่ากำไรระยะสั้นกูต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุด แล้วกูไม่ต้องอัปเดตที่อะไรหรอกปล่อยเกมตายไป อย่างนั้นน่ะมันคือผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่แบบมึงมองแค่ภาพปี 2 ปี 3 ปีเหรอ มึงเกมมึงคือไม่มองแบบ 5 ปี 10 ปีอย่างนี้เหรอ คือแบบ <laughs> ยังไงนึกออกปะคือมันแสดงถึงความไม่มีวิสัยทัศน์ของผู้บริหารมันคือประมาณนั้นนะครับ แต่ผมไม่พูดถึง developer แล้วกัน เพราะว่า developer อ่ะก็เป็นแค่ลูกจ้าง คุณต้องอย่าลืมว่า developer ก็เป็นแค่ลูกจ้างนะครับ ถ้าผู้บริหารของบริษัทสั่งมาแบบไหน เขาก็ต้องทำตามถูกไหม ถ้าเขาไม่ทำตามอ่ะ มันก็โดนไล่ออกไอ้เหี้ย <laughs> มันก็โดนไล่ออกหรือมันอาจจะโดนลดขั้นโดนลดเงินเดือนอะไรเงี้ย คือมันก็ซวยอ่ะ มันไม่ได้อยู่แล้ว ทำอะไรได้ไม่มากประมาณนั้น ส่วนไอ้เรื่องเล่นเกมต่อไปของ PA ไหม ผมคิดว่าผมน่าจะยังเล่นนะ อย่างน้อยก็คือเข้าไปลองเล่นนะครับ ถ้ามันเล่นฟรี แต่ว่าถ้าเสียตังค์อาจจะต้องคิดอีกทีนึง <laughs> ถ้าเสียตังค์อาจจะต้องคิดอีกทีนึง เอาจริงๆก็เราก็ได้รับรู้อะไรหลายอย่างนะ การกระทำมันก็ส่อเจตนาพอสมควรในบางเรื่อง เขาอาจจะรู้สึกว่าเกมเขาผ่านมานานแล้ว มันก็มองได้นะ แต่หมายถึงว่าคุณวิสัยทัศน์มองแค่สั้นๆเองหรอ อะไรแบบนี้นึกออกปะคือหมายถึงว่าคำว่าการที่คุณจะขึ้นไปถึงตำแหน่งผู้บริหารที่มันจะควบคุมทิศทางทั้งองค์กรได้ มันควรจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ ที่มองการไกลกว่าการจะแค่ยึดกำไรหรือยึดประโยชน์ของบริษัทในระยะสั้นๆ ถูกป่ะ ผู้บริหารมันควรจะมองการไกลสิว่ามึงไอ้เหี้ยมึงมามองแค่สั้นๆทำไมว่าแบบ มันก็แปลกๆอะ ทิ้งกำไรหลักแล้วไปหวังพึ่งเกมที่ไม่รู้จะรุ่งหรือร่วงใช่ การกระทำของเขาตอนนี้ก็ประมาณนั้นเลยครับ มันเอาตรงคือมันหวังยาก เพราะว่าคือการปล่อยเกมเกมหนึ่งอ่ะมันมีความเสี่ยงแบบนับไม่ถ้วนนึกออกป่ะในขณะที่คุณมีเกมที่เป็นเหมือนห่านทองคำของคุณอยู่แล้วอ่ะคุณกลับกำลังจะทิ้งห่านทองคำตัวนี้ไป แล้วคุณจะไปเสี่ยงกับห่านทองคำตัวใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นทองคำจริงหรือทองคำเก๊ประมาณนั้นนะคุณนึกออกปะทำไมมึงไม่ดูแลผมเข้าใจนะผมไม่ได้บอกว่าทำ Blackdesert เกมเดียวก็พอมึงไม่ต้องทำหรอกอีก3เกมผมไม่ได้จะพูดอย่างนี้นะคือการทำเกมใหม่เพื่อกระจายความเสี่ยงหรือเพื่อดึงดูดผู้เล่นใหม่ๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับธุรกิจก็ควรจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพื่อขยายต่อไปปัญหามันอยู่ตรงที่การจะสมดุลการทำเกมใหม่ควบคู่ไปกับการดูแลเกมเก่าให้ดีเนี่ยมันควรจะสมดุลกันครับแต่สิ่งที่ PA ทำได้ไม่ดีก็คือการสมดุล balance ตรงนี้แหละมันกลายเป็นว่าเขาไปทำเกมใหม่มากเกินไปหรือเปล่าจนทำให้ห่านทองคำหรือ Black Desert ที่เป็นตัวก่อรายได้หลักของเขาอ่ะมันทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร คือถ้าคุณดูแลดีกว่านี้แบบสักหน่อยคอยอัปเดตประจำฟังเสียงผู้เล่นจริงๆอ่ะกูว่าแม่งดีกว่านี้เยอะอะตรงๆเลยนะถามหน่อยครับว่าถ้าคนที่มีความฉลาดด้านธุรกิจเขาจะทิ้งเกมที่ได้ตังค์มากไปทำเกมที่จะได้ตังค์หรือเปล่าอ่ะหรอใช่ไหมคือถ้าคนที่ทำธุรกิจแล้วมองการไกลหน่อยเขาจะทิ้งห่านทองคำตัวเองหรือเปล่าล่ะ อันนี้คือเหมือนที่ผมพูดไปเลยใครมันจะบ้าอยู่ดีทิ้งแบบเกมที่ทำรายได้ให้ตัวเองเป็นหลักทิ้งไปเลยซึ่งสิ่งที่มันทำอ่ะมันเหมือนมันทิ้งไปเลยไงทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูถูกทิ้งอ่ะซึ่งแม่งแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะกิฟ <laughs> This is not the way this is not the right way นะ เหมือนโอเวอร์2หรือเปล่าโอ้โหอันนี้เศร้าเลยกูเศร้าแล้ววะ <laughs> ใช่ผมว่าประมาณนั้นแหละ เพราะ Overwatch 1ก็ไม่อัปเดตอะไรแล้วแบบนานแล้วอะตัวละครใหม่ก็ Echo ล่าสุดคือแบบกี่ชาติแล้ววะเป็นปีแล้วมั้งจน Overwatch 2ตอนนี้ก็โดนเลื่อนออกไปอีกโอ้โหแล้วแบบจะให้กูหวังอะไรอยู่วะคือกูก็ไม่มีหวังแล้วทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้เล่น Overwatch แล้วนะยกเว้นว่ากลับไปเล่นกับเพื่อนนานๆครั้งซึ่งแบบเศร้าไอ้เหี้ย <laughs> เกมมันก็เป็นเกมที่ดีอะแต่เสือกมาพังเพราะแบบนั่นแหละ ในการทำธุรกิจอะมันก็คิดง่ายๆก็ได้แบบผู้บริการผู้ให้บริการกับผู้รับบริการผู้รับบริการคือผู้บริโภคก็คือเราที่เป็นผู้เล่นถูกป่ะถ้าผู้ให้บริการใส่ใจกับ product ใส่ใจกับเสียง feedback ของผู้เล่นแล้วผู้บริโภคหรือผู้รับบริการแม่งรู้สึก happy อ่ะนึกออกปะคือถ้าผู้บริโภคผู้รับบริการรู้สึก happy เขาก็เล่นเกมคุณไปเรื่อยๆเขาก็เติมแล้วเขา happy เขาแบบมีความสุขเล่นเกมคุณโอ้โหมัน relax มันแบบวิวสวยมันแบบ gameplay กูถูกใจได้มาเล่นกับเพื่อนเติม flare สวยๆอะไรแบบเนี้ยคือมัน win-win สองฝ่ายอะคุณ แบบนั้นคือแม่งดีมากแต่ในช่วงที่ Blackdesert ขาดหายไปอะมันกลับกันไงในช่วงที่ Blackdesert ขาดหายไปมันคือ win lose อะผู้เล่นได้แต่นั่งหงอยเล่นไปวันๆแล้วก็นั่งรอ map หิมะ map ดินแดนอาทิตย์อุทัย ตาย <laughs> แห้งตายอันนี้คือแห้งตายในขณะที่ผู้ให้บริการก็ยังมีคนเล่นเกมกูวะเฮ้ย combat แม่งยังขายได้วะเฮ้ยชุด flare เอามาขายใหม่เฮ้ยแม่งยังมีคนซื้อว่ะขายเข้าไปลดราคาเข้าไปเฮ้ยกูได้ตังค์เรื่อยๆว่ะมันกลายเป็นว่าฝั่งหนึ่ง win ก็คือผู้ให้บริการแม่ง win นะเว้ยเพราะมันได้ตังค์มันได้ตังค์โดยที่มันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ฝั่งผู้เล่นแม่ง lose เว้ย คือผู้เล่นแม่งแบบ เฉาอะไอ้เหี้ย ผู้เล่นเดิมๆแม่งเฉาหมดแหละมีกี่คนไม่เฉาอะ ประเด็นหลักเราอันที่3คืออะไรครับวิสัยทัศน์ผู้บริหาร ดูจะสนใจกับกำไร ในระยะสั้น มากกว่าในระยะยาว แทนที่จะตั้งใจทำให้เกิดสถานการณ์ win-win คือ ผู้ให้บริการก็ได้ เงิน และผู้เล่นก็ happy แต่กลับปล่อยตัวเกมไปทั้งอย่างนั้นทำให้เกิดสถานการณ์ win lose คือผู้ให้บริการก็ยังได้เงินอยู่ แต่ผู้เล่น ไม่ happy ได้แต่รอแบบแห้งๆ จนเลิกไปเอง อันนี้คือประเด็นที่3นะ เพราะถ้า win-win อ่ะ สุดท้ายมันก็จะมันเกื้อกันเองอ่ะ คุณนึกออกปะสุดท้ายมันก็จะไปต่อได้เรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับประเด็นหลักที่ 3 ของเรา แล้วคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆกับ Black Desert ในหลายปีที่ผ่านมา สะท้อนว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร PA เป็นอย่างไรครับ ถ้ามีความเห็นก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ และถ้าคุณอยากจะฟังประเด็นอื่นๆอีก มีอีกเยอะมากนะครับในย้อนหลังไลฟ์ 54 สามารถไปกดฟังกันได้ จะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแชทมาหาผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะ Personate777 เลยนะครับ ก่อนจะจบหากอยากสนับสนุนให้ผมมีกำลังทำช่องต่อไปได้นานๆ สมัคร Member เข้ามาได้นะครับ หรือจะ donate ผ่านทาง TipMe ก็ได้เช่นกัน ขอบคุณ Member ทั้งหลายนะครับที่สนับสนุนช่องผม แล้วก็ขอบคุณคนที่ donate เข้ามาช่วยด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ Ranger ระดับอาวุโสครับ ขอบคุณคุณสุภาพรพงศ์พรพงศ์สุวรรณด้วยครับผม
หมดกูเข้าใจแล้ว
คนพูดมา
เพราะว่าเกมมันค่อนข้างแดกตังครับ อันนี้ครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับของเกาหลี
เหลืออีกเหรอ
ฉันโกรธงานเลี้ยงนี้มาก เพราะพวกคุณทำเหมือนแผ่นกูเข้าใจแล้ว
ฮะ
เป็นแพทใหญ่แต่ทำออกมาได้ดีแค่3ตัวละคร
อ๋อ
แย่ มาก
อันนี้เรื่อง reboot โกรธงานเลี้ยงนี้มาก พวกคุณทำเหมือนแผ่น reboot เป็นแผ่นใหญ่ แต่ทำออกมาได้ดีแค่3ตัวละคร แย่มาก